โปรสองนะครับ ก็จะเป็นโปรนะครับ สองบวกสองนะครับ ซื้อชามาดิพีชนะครับสองกล่องนะครับแถมสเปรย์ทีคาเทชีนสองชิ้นนะครับปกติราคา หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด บาทนะครับ พิเศษสุดนะครับโปรสองราคาเจ็ดร้อยสี่สิบบาท เนี่ยครับ ถ้า เอฟ ซี สังเกตนะครับ ราคาก็จะถูกลงไปอีกนะครับปกติสามร้อยเก้าสิบบวกกันจะเป็นเท่าไหร่ครับ
เจ็ดร้อยแปดสิบค่ะ
นะครับ
งง
ลดอีกสี่สิบบาทนะครับก็เป็นโปรที่ยิ่งซื้อมากยิ่ง
ค่ะ
ลดมากๆนะครับ
ค่ะแล้วก็ยังได้สเปรย์คาตาชีนสองชิ้นนะคะไม่ต้องซื้อสเปรย์ค่ะนำไปใช้
โอ้ย
เอาลุงเอาบุ
ทำไมทำทำไมทำด้านเดียว
<laughs> เอาขอโทษค่ะนักเรียนคุณครูผิดเองค่ะ
อันนี้มันเป็นทานเดียวนะ ผมก็เริ่มผมก็อ่านนะโอเคครับ
<laughs> ขออภัยลุงอาลุงเอาใหม่ลุงเอาใหม่ขออภัยนะ
ครับ
โอเคค่ะ
ก็ นี่นะครับนะครับ ก็ เรียกได้ว่าเป็นสินค้าที่ยิ่งซื้อก็ยิ่งคุ้มนะครับ นะครับ สำหรับ เอ ซี ที่รักสุขภาพนะครับ แล้วก็ปกป้อง แล้วก็ป้องกันตัวเองไปในตัวด้วยนะครับไม่ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนนะครับ พกสเปรย์ทีคาเทชีนนะครับติดกระเป๋า ง่ายๆครับเป็นสินค้าที่พกได้ง่ายมากนะครับ เพราะแพคเกจจิ้ง ของมาดีพีชทำได้สวยงามมากนะครับเหมาะ พกพาไปไหนได้สะดวกนะครับไม่ต้องถือครับใส่กระเป๋ากางเกงไปได้เลยนะครับ ก็โปรโมชั่นที่สองก็คุ้มนะครับลดลงไปอีกนะครับต่อมาระบบโปรที่สามนะครับ
ค่ะ
โปรนี้น่าจะเป็น โปรที่มี เอฟ ซี สั่งเยอะนะครับเพราะคุ้มมากๆนะครับ คือโปรที่สามนะครับ ชามาดีพีสามกล่องนะครับแถมสเปรย์ทีคาเทชีนนะครับสามชิ้นนะครับ ปกตินะครับราคา สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด บาทนะครับ พิเศษสุด ทันทีเลยครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ รักสุขภาพและก็ปกปกป้องและก็ป้องกันตัวเองนะครับ ราคาพิเศษสุดเลย หนึ่งพัน บาทนะครับ อันนี้ยิ่งซื้อยิ่งลดจริงๆนะครับ เรียกได้ว่าเป็นโปรที่ ถือเงินมาพันหนึ่งอ่ะ ได้ของไปสุดคุ้มนะครับสุดคุ้มมากๆนะครับ
ได้
ก็ อ่ะนี่มีสองด้านนะเดี๋ยวจะเป็นด้านเดียว
มีสองด้านแล้วเหรอ
ช่วยเตือนด้วยนะครับช่วยเตือนผมด้วยนะครับก็เป็นโปรที่สุดคุ้มมากๆนะครับโปรนี้นะครับ
ใครมีสงสัยไหมคะ มาดีพีชสามกล่อง สเปรย์กระจินสามชิ้น ชุดนี้คุ้มมากนะ ตั้งใจให้คุ้มแล้วเนี่ยยิมบางคนบอกนี่สเปรย์นั่นนู่นไม่ใช่ สเปรย์เราไม่เหมือนใคร เรามีความเป็นเอกลักษณ์ของเรานะคะ ชุดนี้สุดคุ้มค่ะ อ่า ต่อไปลุง ตัวนี้หมายหนึ่งสองสามนี่ยังเงื่อนไขเดิมนะคะ
ครับ
แต่ตัวที่สี่เงื่อนไขใหม่ลุงอ่ะลุงชึบ
เรามาดู
อ่า
โปรที่สี่นะครับ
สองด้านลุงสองด้านค่ะ
ครับผม โปรที่สี่นะครับ ซื้อชามาดีพีชนะครับห้ากล่องนะครับแถมขวดนะครับสองใบนะครับ ก็จะเป็นขวดแบบนี้นะครับ ขวดรุ่นใหม่นะครับใหญ่กว่าเดิมนะครับ ขวดแก้วนะครับเป็นขวดแก้วนะครับต้องระวังนะครับขวดแก้วนะครับ
ชงเย็นสำหรับชงเย็น
นะครับ อ่าสำหรับชง ชงเย็นนะครับ
ค่ะชงเย็นค่ะแนะนำชงเย็น
นะครับ เป็นขวดน้ำ อ่าขวดแก้วสองใบนะครับแถมสเปรย์ทีคาชีนอีกทีคาเทชีนอีกสามชิ้นนะครับปกติราคา สามพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด บาทนะครับ ลดทันทีเหลือ หนึ่งพันหกร้อย บาท นะครับ
รอบนี้ต่างจากรอบที่แล้วนะคะรอบที่แล้วเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะรอบนี้เรา ลดโปรหน้าร้อนให้เป็น หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ถูกกว่ารอบที่แล้วหนึ่งร้อยบาทนะคะตกต่อชิ้นนี้เหลือไม่กี่ตังค์เองค่ะสามารถทานได้หยิบจับต้องเพื่อสุขภาพที่ดีได้นะคะ มีสงสัยไหมคะเดี๋ยวพี่จะมีโปรโปรใหม่ให้เดี๋ยวแจกให้นะคะแต่เดี๋ยวฟังตรงนี้ไปก่อนเพื่อให้คู่มือการขายของแต่ละท่านอ่าตรงนี้ก็คือให้ท่านที่ดูอยู่ได้ดูส่วนยูทูบเบอร์เดี๋ยวพี่มีคู่มือให้ค่ะ อ่า เร็วๆโปรห้า โปรห้าอยู่ไหนป้า
โปรห้าก็จะเป็นโปรที่ซื้อชามาดิพีซนะครับสิบกล่องนะครับ โปรห้านะครับซื้อชามาดิพีซสิบกล่องนะครับแถมขวด นะครับขวดแก้วสองใบนะครับแถมเสื้อนะครับหนึ่งตัวนะครับนี่เสื้อคอกลมอย่างที่ผมใส่นะครับ เสื้อคอกลมนะครับ แถมยาหม่องคุณเปรมหนึ่งขวดนะครับแถมสเปรย์ทีคาเทชีนสามชิ้นนะครับ สิบบวกสองบวก หนึ่งบวกหนึ่ง บวกสาม นะครับปกติราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทนะครับ ลดทันทีนะครับ เรียกได้ว่า ลดเยอะมากนะครับราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทถ้วนนะครับ โปรนี้น่าจะคุ้มสำหรับคนที่ เป็นครอบครัวใหญ่นะครับ ที่รักสุขภาพกันนะครับครอบครัวใหญ่นี่ก็คือมีพี่น้องเยอะนะครับก็สามารถซื้อโปรนี้ได้นะครับก็จะคุ้มมากๆนะครับ
โปรนี้เป็นที่นิยมนะคะหลายท่านนิยมแต่มีนิยมมากอีกโปรหนึ่ง แหม โปร save ลุงพลค่ะ มีอารมณ์ถือโปร save ลุงพลอ่ะ รอบที่แล้วโปร save ลุงพลอ่ะนะคะ แค่ยี่สิบกล่อง รอบนี้ให้ยี่สิบเอ็ดกล่องเลยนะคะ โปร save ลุงพลนะคะลง โปร save ลุงพลนะคะสำหรับท่านที่ต้องการ ตามตามโปรค่ะ เพื่อให้ได้ชัดเรื่องของยอดของเป้านะคะ เราจะไม่ได้กระหน่ำเพื่อให้มันลดราคาเลยมากมาย เพราะนี่เราก็แบบ ชิดละชิดแล้วเพื่อสุขภาพโปร save ลุงพลนะคะ มาริพีชยี่สิบเอ็ดกล่อง แถมขวดแก้วสามใบ แถมเสื้อหนึ่งตัว สเปรย์แคทชีนสามชิ้น นี่คือสุดคุ้มนะคะ สุดคุ้มสำหรับโปร save ลุงพลค่ะ ทุกมาทุก
ก็ ก็ต้องบอกว่า ใกล้แล้วนะครับ ใกล้จะสิ้นสุดแล้วเนาะ
อ่า
ใกล้จะสิ้นสุดของโปรนี้นะครับ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับนะครับ
ใช่ค่ะ ถึงแค่สามสิบเอ็ดมีนานะคะ
ต้องดูวันด้วยนะครับนะครับเดี๋ยวจะใจเย็นเกินไปนะครับ
สามสิบมีนานะคะ
ก็ ถ้าสนใจนะครับ ดูสรรพคุณ นะครับ ดูความพิเศษของสินค้านะครับ อันนี้ลุงพลไม่ได้บังคับนะครับ แต่ผมเชื่อว่าคนที่รักสุขภาพท่านจะไม่ลังเลใจแน่นอนนะครับ ยิ่ง เราได้สินค้า ที่มีคุณภาพนะครับ ไปให้คนที่เรารักนะครับ ได้ดื่มนะครับได้ใช้ นะครับก็จะเป็นอะไรที่พิเศษนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับท่านที่สั่งแล้วนะครับท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับผลิตภัณฑ์ของมาดีพีชนะครับทุกอย่างนะครับ
แจกเลย ได้
ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านจริงๆนะครับ
ค่ะ ยัง
ซึ่ง ผมเชื่อว่า ยูทูบเบอร์ทุกช่องมีส่วนนะครับมีส่วนมากๆนะครับ ในการทำให้โปร save ลุงพลนะครับ เดินหน้าต่อไปได้
ค่ะ
นะครับ
งั้นเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องการใช้ก่อนของมาดีพีช ย้ำนิดนึงนะคะยูทูบเบอร์ท่านที่ดูอยู่ตอนนี้ มุ่งมาตรงวิธีสาธิตการใช้การกินนิดนึงเนาะมันจะเป็นคู่มือให้ท่านทำงานง่ายขึ้น อย่างที่เรียนนะคะลุงพลคะ มาดีพีชเนี่ย สามารถชงได้ทั้งร้อนและเย็นนะคะ สามารถชงได้ทั้งร้อนและเย็นนะคะขวดที่เราให้ไปนี้เหมาะสำหรับ ชงเย็นนะคะ เพราะเนื่องจากว่าชาของเราเนี่ยจะไม่เหมือนคนอื่น มันจะสามารถชงได้ทั้งร้อนและเย็นนี่ค่ะ packing ข้างในเราจะเป็นอย่างนี้ มาดีพีชกลิ่น หอมมากตอนนี้มันเป็นชาหน้าหนาวหอมนะคะทำได้ มีหลายท่านถามว่า ชงกินยังไงไม่เข้าใจทีนี้ถามว่าใช้ปริมาณน้ำแค่ไหนจะบอกว่าตามอัธยาศัยเลยนะคะถ้าท่านชอบเข้มข้นท่านก็ใส่ปริมาณน้ำน้อยถ้าท่านชอบแบบดื่มทั้งวันหรือว่าดูแล้วท่านอยากดื่มแบบไม่ได้อย่างอย่างตัวนี้ค่ะ เข้มๆอย่างนี้นะคะหนึ่งเหยือกอย่างนี้คือแค่หนึ่งแก้วนะคะหนึ่งซอง ถ้าใส่น้ำร้อนท่านใดที่ดื่มร้อนได้ในช่วงทานแรกๆอ่ะแนะนำเป็นดื่มร้อนนะคะ ตัวของชาจะทำงานได้ดี และที่สำคัญท่านจะได้รับ กลิ่นหอมของชาได้ชัดเจนมากจากความร้อนนะคะ ที่อยู่ในมือดิฉันตอนนี้คือแค่ซองเดียวนะคะ ถ้าหน้าตาอย่างนี้ซองนี้ซองเดียวอ่ะท่านสามารถชงได้ถึงสามเหยือก นะคะ นี่นะคะท่านสามารถจะเห็นว่าสีชาเราค่อนข้างจะเข้มเพราะว่าด้วยตำรับของมาดีพีชเองเนี่ยความเข้มข้นของสมุนไพรกับชาชาเมี่ยงค่อนข้างจะ อ่ะลุงร้อนนะคะลุงลุงเคยถึงเลยตรงนี้มันจะอ่าสำหรับชงร้อนแล้วก็บางท่านก็ถามว่า ดื่มซองหนึ่งเนี่ยเก็บไปได้กี่วัน เรียนว่าไม่ไม่ควรจะเกินหนึ่งวันนะคะเพราะว่าเราออกแบบเป็นอาหาร อาหารมันคือความสดนะคะเมื่อท่านแกะเขาออกจากซองแล้วชงแล้วค่ะถ้าท่านไม่ดื่มภายในข้ามคืนท่านใส่ตู้เย็นวันรุ่งขึ้นท่านดื่มให้สิ้นนะคะงั้นหนึ่งมันจะไม่อร่อยไม่อร่อยแน่ๆอาหารข้ามคืนนะคะมันจะขาดความสด เพราะเนี้ยแล้วเราก็ไม่ได้ใส่สารกันบูดอะไรไปใน product ของเรานอกจากการฆ่าเชื้อ ที่ไม่ให้เชื้อโรคมันเติบโตได้ในระดับหนึ่งนะคะ หลังจากบางท่านมีแนะนำค่ะลูกค้าบางคนอย่างคุณทนายสมเกียรติเนี่ยเธอบอกว่า อันนี้จากการรีวิวของทนายนะไม่เกี่ยวกับพี่นะทนายบอกทนายบอกว่าทนายดื่ม ก่อนนอนด้วยความเข้มข้นอย่างนี้ค่ะ หนึ่งซองเนี่ยแก้วหรือสองแก้ว หลับสบาย แล้ววันรุ่งขึ้นนะคะวันรุ่งขึ้นทนายก็เอานี่ค่ะชาตัวเนี้ยมาใส่ชงเย็นอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยในหนึ่งซองเนี่ยคุณสามารถได้ทั้งร้อนและเย็นนะคะบางท่านอาจจะเริ่มจากร้อนก่อนแบบอยากได้กลิ่นหอมอ่ะอยากได้กลิ่นหอมของเขาก็เอาไปชงร้อนดื่มก่อนมื้อเช้า นะคะแล้วท่านก็เอาซองเนี้ยใส่กระปุกนะน้ำเนี้ยน้องไม่ต้องเติมน้ำเยอะมากก็ได้เติมพอน้ำหมดน้องก็เติมใหม่ น้องไหมอ่ะท่านก็เติมใหม่ <laughs> เคยพูดกันเด็กๆประจำก็เติมใหม่ก็สามารถได้ค่ะอย่างเงี้ยชงไปเรื่อยๆจนน้ำจืดนะคะท่านสามารถท่านสามารถวาวได้บางท่านก็ใช้พกในการเดินทางนะคะ ของเขาคุณสมบัติของเขามันคือช่วยดีท็อกเรื่องระบบขับถ่าย เรื่องขับถ่ายนี่ confirm นะคะแต่ย้ำ เราไม่ใช่ยาระบาย นะคะแล้วเราก็ไม่ใช่สารอาหารลดความอ้วนใดๆแต่ทำไมท่านทานแล้วท่านผอมทำไมพุงท่านยุบ เพราะว่าตัวท่านค่ะขับของเสียออกมาสังเกตเห็นว่าใครที่มีพุงยื่นมีส่วนเกินเยอะๆค่ะทานครั้งแรกนี่จะแบบปรื๊ดเลยลงผลเร็วเพราะว่าคุณมีส่วนเกินเยอะ พอคุณมีส่วนเกินเยอะเกินไปเนี่ย มันก็ออกเร็วแล้วก็มีนะคะมี เอฟ ซี บางท่าน บอกโยโย่ไหมอันนี้แชร์ประสบการณ์บางท่านบอกว่าทำไมกินตอนแรกอ่ะมันผอมอ่ะทำไมกินไปกินมามันอ้วนอ่ะ ก็เลยถามกลับไปว่าทำไมอ้วนคะก็กินเยอะ กินเยอะจริงๆที่บอกว่ามันไม่ใช่ยาลดความอ้วนนะคะมันเป็นตัว balance ร่างกายของคุณนะย้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคุณเอาของเสียออกจากร่างกายน้ำหนักคุณลดลงส่วนเกินคุณลดลงนะคะร่างกายคุณทำงานปกติเมื่อก่อนเนี่ยสมมติว่าท่านรับประทานอาหาร ปริมาณทั้งหมดอ่ะร่างกาย หนึ่งพัน แคลอรี่ต่อมื้อนะคะ หนึ่งพัน แคลอรี่ต่อมื้อเสร็จปุ๊บตอนนั้นท่านมีของเสียในร่างกายเยอะอาหารดูดซึมไม่ดีลำไส้เล็กดูดซึมไม่ดีคุณอาจจะดูดไปใช้แค่ห้าร้อย ห้าร้อย เค แอล อีกห้าร้อยนี่ฝังไว้ ฝังไว้กับตรงนี้กับร่างกายแต่พอการดูดซึมของคุณดีขึ้นคุณกินพันคุณก็ไปพันนะรอบเนี้ยแต่ว่าคุณยังไม่มีห่วงยางเพราะเพราะการย่อยดีแต่ว่าสิ่งที่ตามมาคือคุณจะสดใสขึ้นบางคนอาจจะรู้สึกเหมือนอ้วนจริงไม่ได้อ้วนหรอกค่ะคุณสดใสขึ้นเลือดคุณสะอาดขึ้นแค่นั้นเองเพราะเนี้ย ย้ำนะคะไม่มีการโยโย่นะเพราะว่าเราอ่ะไม่ใช่ยาลดความอ้วน นะคะมีท่านใดสงสัยไหมคะ โทรมาได้เลยค่ะ
ก็สำหรับ สำหรับการชงชงชาแบบร้อนๆนะครับ อันนี้คุณสมบัติพิเศษในการชงร้อนนะครับ เวลาเราเป่านะครับ เป่าทำความเย็นนะครับ เนี่ยที่ผมเป่าแล้วทำไมผมต้องเอาจมูกเข้าไปด้วยนะครับ เพราะความอุ่นของน้ำนะครับ ไอน้ำที่เป็นอุ่นนะครับ มันจะเข้าไปในโพรงจมูก นะครับทำให้เรารู้สึกนะครับ โล่งนะครับ โล่งขึ้นสมองเลยนะครับจะอุ่นมากนะครับ นี่คุณสมบัติพิเศษนะครับ ของการดื่ม แบบชงร้อนนะครับ ถ้าเป็นคนโบราณนะครับ ทานน้ำร้อน ถ้าจะใส่ถ้วยนะครับถ้วยกระเบื้องก็จะเป่า ให้ไออุ่นของน้ำนะครับ เข้าจมูก มันจะเป็นการ ป้องกันเชื้อ ได้ด้วยทางหนึ่งนะครับ ก็ต้องบอกว่าอ่า ครับ
แกะออกมาก็หอมหอมมากนะคะหอมกลิ่นพีชกลิ่นชาเพราะว่าเรามีวิธีเก็บความหอมความชาติของชาด้วยด้วยไบโอเทคโนโลยีของเรานะคะเป็นการดรายให้แห้งแต่ประโยชน์ของสมุนไพรไม่ทิ้งไปนะคะยังคงอยู่ค่ะ นะคะนี่คือเรื่องของมาดีพีซท่านใดมีคำถามถามได้เลยนะคะ ค่ะ
มี เอฟ ซี ท่านใดที่คอมเมนต์เข้ามาในช่อง YouTube นะครับ ช่วยดูคอมเมนต์ด้วยนะครับ
ครับช่วยบอก
จะเป็นข้อสงสัยจาก เอฟ ซี นะครับ
ช่วยบอก เอฟ ซี หน่อยครับว่าเขาจะเป็นตัวแทนจำหน่ายติดต่อใครได้บ้างครับ
ติดต่อมาที่เพจได้เลยนะคะ
ฟังเด้อ
พี่ต่ายเพจ ที่ที่โบชัวเรามีค่ะช่วยช่วยแจ้งให้ได้ด้วยนะคะค่ะ ได้เลยค่ะ
ฟังเด้อครับเด้อใครจะเป็นตัวแทนนะครับ
ตัวแทนนะคะจะบอกว่าตอนนี้ ใช่ค่ะ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นของ Facebook นะครับ มาดีพีช ที นะครับ แล้วก็ ไลน์ นะครับ
ที่ข้างล่างเรามีค่ะช่วยจิ้มให้ได้เลยค่ะที่โบรชัวร์
เดี๋ยวค่อยค่อยอ่านคอมเมนต์นะคะตอนนี้ฟัง
คือคือจะเรียนอย่างนี้ค่ะว่าตอนนี้วงกลมมหัศจรรย์ของเราเนี่ย
คุณลุงไปก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะรบกวนคนอื่นเขานะคะ
มันเพิ่มขึ้นมากนะคะตัวตัวยูทูบเบอร์เองอ่ะไม่ใช่เฉพาะที่กกอกนะคะ ตัวที่แม้กระทั่งเชียงใหม่ที่โรงงานเราเองผลิตเองยังอยากขายแล้วก็สุโขทัยตอนนี้มีที่เป็นยูทูบเบอร์จริงๆแล้วเนี่ย ประมาณร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบช่องนะคะที่ติดต่อเข้ามา ไม่ใช่เฉพาะมวลสมาชิกวงกลมแห่งรักเราที่นี่นะคะวงกลมแห่งรักเราที่อื่นก็มีพี่คิดว่ามันมันน่าจะเป็นมหัศจรรย์จริงๆมันมีแฟนคลับอยู่ท่านหนึ่งวันก่อนเมื่อวานยังคุยกับป้าแตนเขาบอกว่าเขาได้เห็นยูทูบเบอร์ที่กกอกแล้วเนี่ยเขามีแรงบันดาลใจมาก เขาเป็นคนที่ดูแลแม่ติดเตียงมาแล้วมากกว่าสองปี แล้วทำมาหากินไม่ได้เลยเพราะต้องเฝ้าแม่เขาเลยถามว่าขายได้ไหมเขาอยากได้เงินแค่อาทิตย์หนึ่งประมาณ สี่ห้าร้อยอ่ะ เพื่ออย่างชีพ คุณคิดว่าฟังแล้วมัน มันน่าสนใจมากกับชีวิตคนไทยกับการเป็นอยู่นะคะค่ะ ส่วนมาดีพีชน่าจะเข้าใจเบื้องต้นแอนแอนแอนมีของขวัญใหม่มาอ่ะนักเรียนถือเอาแจกค่ะน้องแจกนักเรียนนักเรียนถือไว้ค่ะอันนี้นักเรียนก็ยังไม่รู้นะคะ
อะไรอ่ะนี่
ดื่มเลยค่ะค่อยๆดื่มนะคะค่อยๆละเลียดดื่มไปนะคะเดี๋ยวอ่า
เป็นมา
เดี๋ยวหลังจาก
เป็นชามาดี้แต่เป็นแบบเข้มข้นฮะ
เดี๋ยวหลังจากเรา train เสร็จแล้วเนี่ยเราจะมีให้ทุกท่าน
ค่อนข้าง
คนละกล่องนะคะ
ส่งเดส่งเวส่งส่งส่งหลังก่อนเด
อ่ะได้ครับ ต่อนิดหนึ่งนะครับ
ส่งหลังก่อน
จะมีให้คนละกล่องนะคะตัวนี้
ค่อยๆจิบนะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นอะไรเป็น
ตัวนี้พี่ส่งออกที่จีน
วายเหรอคะเป็นวาย
นะคะ ราคา packing ตัวนี้นะคะหมอเป็นแบบของขวัญ
ไม่ใช่ฮะเป็นเป็นชามาดี้แต่เป็นแบบเข้มข้นนะฮะ
พี่ราชินี อร่อยอร่อย
ใจเย็นใจเย็นนักเรียนเงียบ
เหมือนอะไรนะ
นักเรียนเงียบละ นักเรียนตื่นเต้นของเล่นใหม่พี่ต้องเข้าใจนักเรียนหนูนะนักเรียนหนูเป็นวัตถุไวไฟเจออะไรไม่ได้จะ spark ทันทีค่ะ
เอามานี่หน่อย
ตัวนี้
คุณเน่ง
อ่านักเรียนใจเย็นนะคะนักเรียนขาใจเย็นนะคะเดี๋ยวครูจะเล่าให้ฟังค่ะ ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราส่งออกที่จีนอยู่แล้วนะคะเขาเรียกว่าคอมบูชา
อร่อยนะคะ อร่อยนะคะ
อ่า
แต่ยังไม่ได้
หาได้เลยคอมบูชาอ่าถ้าเป็นเครื่องดื่มถ้าเราส่งไปญี่ปุ่นเซตนี้ถ้าตีเป็นเงินญี่ปุ่นถ้าตีเป็นเงินไทยประมาณเกือบ สามพันห้าร้อย
จะให้ลูกสาวให้กินให้หน่อย
บาท เราเราส่งออกแต่ว่าคนที่จำหน่ายของเราเนี่ยเป็นคุณหมอนะคะคุณหมอที่มีคลินิกที่ญี่ปุ่น ถ้าถ้าส่งไปญี่ปุ่นเซตนี้ประมาณ
ท้อง
อ่าสามพันสามพันสี่ร้อยสามพันห้าร้อยแลกอัตราเงินก็ถามคุณหมอว่าคุณหมอพี่ขายที่เมืองไทยเนี่ยแค่พันสองร้อยหมอไปญี่ปุ่นตั้งสามพันสี่หมอบอกว่าหมอไม่มายหรอก
เนี่ยเป็นอ่ะ
รสชาติเข้มข้น
เขาซื้อเพราะซื้อที่หมอ
กินแบบเจ็บคอเลยแก้เจ็บคอได้เลย
ค่ะ ตัวเนี้ย ตัวนี้ อร่อยไหมคะนักเรียน
เข้มข้นมากเลยครับ ยอด
concentrate เข้มข้นห้าเท่าค่ะอันนี้ปกติเราจะมีเครื่องดื่มจำรอบที่แล้วได้ไหมที่เรามาเชียร์
แล้วนั้นมากินนี่
ตัวนั้นคือหนึ่งเท่า
โอ้ยขนลุก
ดีแล้วตัวนี้ดีห้าเท่า ไม่มีน้ำตาลนะคะที่ท่านหวานน่ะ
นี่ตาขนลุก
หวานจากการทำงานของยีสต์นะคะ
ไม่เคยกินละ
เราเติม honey นิดเดียวตัวนี้จะเป็นคอมบูชาคือเป็นชาหมัก ผ่านกระบวนการผลิตที่ผ่านการแบบเข้มข้นห้าเท่า มีเห็ดหลินจือนะคะแล้วก็มีน้ำผึ้งแล้วก็ apple cider vinegar ซึ่งเป็นเครื่องดื่มถ้าเป็นฝรั่งเป็นยุโรปเขาจะดื่มเพื่อแบบ ชาร์จไขมัน